ปตทการต่อยอดนะคะจากโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเขาจอแหค่ะที่ทางโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองนะคะได้ ได้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเริ่มมีต้นไม้
รักษาสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก โดยได้ดำเนินการเพิ่มพื้นที่ดำเนินการไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไร่ อีกทั้งยังมี
เขาจอแหแห่งนี้ได้ผลประจักษ์เป็นที่ยอดเยี่ยมทั้งน้ำหวานอาหารสมบูรณ์แสดงถึงความ
ก็ถือว่า จะทำให้เกิดเอกลักษณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนครับ
นิคมสร้างตนเองจังหวัดระยองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เกิดการบูรณาการร่วมกันกับบริษัทปตทในการพัฒนาพื้นที่ป่า
และเป็นสถานที่พรีเมียมความมีความพัฒนาในยุคดูแลสุขภาพ ธรรมชาติระยอง ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความก๊าซธรรมชาติระยอง มีนโยบายดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม และพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมบริเวณป่าเขาจองแห ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าว เป็นป่าที่มีความเติบโตสมบูรณ์ได้กว่า หกสิบสี่ ไร่ สร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศของพื้นป่าแห่งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินโครงการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงชันโรง โดยทดลองเลี้ยงชันโรงภายใต้การดำเนินงานร่วมกันของประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลมะขามผู้ ศึกษาพัฒนา เรียนรู้การเลี้ยงชันโรงจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ เป็นจุดกำเนิด ในความร่วมมือของการถ่ายทอดองค์ความรู้และศึกษาทดลองเลี้ยงชันโรงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุมชนส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงชันโรงบ้านทับมา และเทศบาลตำบลมะขามผู้ ที่ได้นำชันโรงมาทดลองเลี้ยงในแปลงปลูกต้นไม้ของโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยอง ณ ป่าเขาจองแหแห่งนี้ ซึ่งได้รับอนุญาตในการใช้พื้นที่จากนิคมสร้างตนจะนำไปสู่ความร่วมมือและเป้าหมายที่กำหนดร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ต้องสมบูรณ์เหมือนกันทั้งห้าฉบับค่ะไว้ค่ะหน่วยงานละหนึ่งฉบับการลงนามใน MOU ครั้งจะสร้างอาชีพมีรายได้เสริมแล้วก็การสร้างยกมือด้วยค่ะ ขึ้นหรือยังคะค่ะภาพต่อไปค่ะขออนุญาต พี่ๆ จนถึงวันที่ สิบห
ส่วนที่ผมจะนำเรียนท่านขอขอไฟฉาย เขาแยกเนี่ยครับ นี่คือวิธีที่
ครับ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 
จะลงจะลง
เออเพราะว่า
สีก็เลี้ยงได้ แล้วอันนี้แพงนะฮะ อันนี้ก็เรียก นี่ ตัวนิดเดียวฮะรังเล็ก แล้วแล้วมันจะมีดอก ถามว่าจะไปขายที่ไหนปตทฮะ
แล้วหลังจากนั้นที่หลังจากได้น้ำผึ้งเป็นเป้าประสงค์แล้ว เรา แล้วก็มีน้ำอ่าก็มาทำ ยังบอกว่าเอามาสนับสนุนเนี่ยจะทำให้ชุมชน